ทุกคน ไม่รู้นกอะไรนะคะ มีงอนข้างบนเหมือนไก่เลย ปีกลายๆคล้ายๆนกเขาโอ้ไม่คล้ายและไม่คล้ายนกเขาทุกคน นกอะไรเนี่ย โอ้ยปากยาวปากยาว ปากบางๆยาวๆแหลมๆสีดำ อันคือเสียงร้องของมันนะ น่าจะลงมากินน้ำทุกคน เฮ้ยหาอะไรแถวๆริมฝั่งกิน กินอะไรล่ะนั่น โอ้สวยงามมากสวยงามมากทุกคน งอนอยู่คล้ายๆคล้ายๆงอนไก่คล้ายๆไอ้ดอกหางนกห้องดอกงอนไก่ค่ะทุกคน ไปแล้วไปแล้ว สีน้ำตาลนะคะตั้งแต่ปลายงอนมันจะสีดำๆไม่รู้ได้อะไรมาแล้วนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไส้เดือนเหรอ ไปแล้วบินไปดูแล้วไปดูแล้ว นู่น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  น่าจะได้ไส้เดือนไปทุกคน โอ้ยสวยงาม นี่ทุกคน พบแล้วแล้ว ครูยาเห็นบินไปบินมาอยู่สองตัวนะคะนกเนี่ย ไม่รู้นกอะไรทุกคน นั่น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 
ได้ได้ได้เรานี่ได้ เดี๋ยวจะไม่จ้วงไว้ให้
โอ้
เออได้
สวยงามมากทุกคน คือมันเยอะ นกนกแปลกๆเยอะมากนกที่เราไม่เห็นน่ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
โอ้ย บรรยากาศดีสดชื่นมากทุกคน
ได้ได้น้องนุชขอโทษสิ
ทะเลทะเล ทะนี่ก็สดชื่นมากเล่นกัน อืม เล่นกันสดชื่นมากทุกคน
นี่อัน
เห็นได้แล้ว นั่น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 
กูไม่สิ
แต่แต่ตั้งขยะหน้าว่ากินหมดหรอ โอ้โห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 นู่นไปตรงนู้นเลยเรา นั่นทุกคน
น้องนุชกูไม่สิ
ตัวนู้นก็บินอยู่บินอยู่ไม่ได้ลงที่ เอาแหละตัวนี้ไปก่อนทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะเวียนเวียนต้นนี้มา มันจะเวียนต้นนี้มาทางนี้แล้วทุกคน เรานั่งเน่งๆทะเลนะ
จ้าดูออไปเอาอันที่สามให้ที่ที่
ทะเลทะเล
คือยาดูออฟอ่ะ อ๋อ
ไม่เวียนไม่เวียน โอ้ มันไม่มาทางนี้ทุกคน มันอยู่ทะต้นนูพอครูยะมาอยู่ตรงนี้มันอยู่ทะต้นนูนะ มันรู้ว่าเรายังทะนี้ เออ ไม่ปลื้อนะ เห็นจัดๆไปเลยเดี๋ยวทุกคน ถ้าใครรู้ว่านกอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะคะ